หรับวันนี้ เดี๋ยวเขาดูหน้าแต่ละคนสิอาจารย์ขอดูหน้าแต่ละคนโอ้โหหน้าตายัง fresh อยู่เลยบางคนนี่คือผมไปแล้วอะผมฟูไปแล้วนะคะแต่หน้าตานี่ ได้ยังพร้อมตื่นบางคนปลือตามารอรับรางวัลกับอาจารย์เนาะแล้วเปิดกล้องค่ะเปิดกล้องค่ะเด็กๆเปิดกล้องนะคะเปิดกล้องเห็นไหมเพื่อนยิ้มทักทายกัน นะคะยิ้มทักทายกันเรียบร้อยอ้าวโอเค ไม่เป็นการเสียเวลานะคำถามข้อที่1นะคะเหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมนะคะกติกาเหมือนเดิม ยกมือนะคะแล้วก็คนแรกนะคะคนแรกของอาจารย์นะคะตอบคำถามได้เตรียมรับรางวัลไปเลยอ้าววันนี้เมาส์นะจะแจกเมาส์นะคะแล้วก็มีหูฟังด้วยนะคะแจกไปทั้งหมด6รางวัลเลยนะคะมีทั้งเมาส์ wireless แล้วก็หูฟังนะคะโอเค ข้อที่1นะคะพร้อมแล้วเนาะขอเสียงหน่อยพร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยังขอเสียงตอบรับหน่อยพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมไหมคะเปิดไมค์บอกอาจารย์หน่อยเร็วบางคนบอกว่ายกมือแล้วโอ้ยอย่าพึ่งค่ะคำถามยังไม่มาเลยนะคะคำถามยังไม่มาอ้าว พร้อมหรือยังเด็กๆขอเสียงหน่อยบางคนแบบว่าเสียงไม่ออกนี่คือไม่ได้นะต้องพูดออกมาเสียงต้องชัดเจนนะโอเคได้ยินไหมได้ยินอาจารย์ไหมคะ
ยินครับดีครับ
โอเคค่ะเห็นไหมได้ยินค่ะโอเคค่ะข้อที่1นะคะข้อที่1นะคะเอามาเลยวันนี้แจกเลยตัวนี้นะคะในการอบรมครั้งนี้คำถามนะคะในการอบรมครั้งนี้เนี่ยมีทักษะทั้งหมดกี่ด้านนะคะมีทักษะทั้งหมดกี่ด้าน มีชื่อว่าอะไรบ้างค่ะอ้าวถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นเลยค่ะรับไปเลยรับไปเลยนะคะรับไปเลย mouse wireless นะคะรับไปเลยอ้าวใครพร้อมยกมือขึ้นเลยทักษะที่อบรมในวันนี้มีกี่ด้าน ทีมงานของเรายกอีกแล้วอ่ะมีกี่ด้านนะคะมีกี่ ด้านแล้วชื่ออะไรบ้างที่ฟังไปทั้งหมดด้านตั้งแต่เช้าเนี่ยด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3ด้านที่4นะคะด้านที่5ด้านที่6ด้านที่7ด้านที่8อาจารย์บอกไปแล้วหลุดปากไปมีทั้งหมดกี่ด้านเอ่ยอ้าวใครจะตอบใครจะตอบ ใครจะตอบยกมือขึ้นได้เลยอ้าว ปานิตาค่ะปานิตาอยู่ไหนเอ่ยไหนยกมือขึ้นแล้วนะคะปานิตา
อยู่นี่ค่ะ
โอเคเห็นไหมพร้อมพร้อม มีทั้งหมดกี่ด้านตอบให้อาจารย์หน่อยเร็ว
แปดด้านค่ะอาจารย์
8ด้านไหมมีทั้งหมด8ด้านหรือเปล่าโอ้คำตอบ8ด้าน อาจจะเรียน 4.1 4.2 4.3 3.1 อะไรเงี้ยรวมกัน8ด้านหรือเปล่า ยังไม่ใช่นะคะเอาใหม่เอาใหม่ปณิตาเอาใหม่อ้าวใครพร้อมยังไม่ใช่8ด้านยังไม่ใช่8ด้านยังไม่ใช่8ด้านค่ะยังไม่ถูกคำตอบยังไม่ถูกมีใครพร้อมยกมือขึ้นเลยคนที่สอง คนที่สองพานุภาพค่ะอ้าวพานุภาพมีทั้งหมดกี่ด้านเอ่ยทักษะ
สี่ด้านไหมครับ
ดิจิทัล เท่าไหร่นะคะ
สี่ด้านไหมครับ
4ด้านไหมคะอ้าว4ด้านมีอะไรบ้างคำตอบมาถึงครึ่งหนึ่งละคุณจะได้ตัวแจ็คไปนะ เนี่ยได้ไปแล้วแจ็ค
ขออนุญาตค่ะพานุภาคนี่ได้ไปแล้วหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ
พนุภาพตอบไปแล้วเหรอคะ
ครับตอบแล้วครับ
อ๋อพนุภาพ
โอ้ขออนุญาตนะคะ
โอ้เสียใจจังเลยพนุภาพตอบแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้โอกาสที่คนอื่นเขาตอบเนาะเอาทีมงานจะตอบแล้ว เมื่อกี้มีพนุภาพแอบเฉลยคำตอบไปแล้วอะเอาใครจะตอบอะพนุภาพช่วยไปแล้วครึ่งหนึ่งเอาใครจะยกมือตอบ นะคะยกมือพุทธิพงศ์โอเคพุทธิพงศ์ค่ะพุทธิพงศ์เชิญพุทธิพงศ์ค่ะไหนพุทธิพงศ์อยู่ไหนเอ่ย อาจารย์ขอดู กล้องอาจารย์ด้วยพุทธิพงศ์
ครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะได้ยินชัดเจนมีทั้งหมดกี่ด้านเมื่อกี้เพื่อนแอบตอบ
มีทั้งหมดสี่ด้านครับผม มีการเข้าใจดิจิทัลครับ
สี่ด้านมีอะไร
แล้วก็การใช้ดิจิทัล แล้วก็การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการแก้ปัญหาสี่ การปรับตัวและการเรียนรู้ครับ
โอเคค่ะถูกต้องเก่งมากรับไปเลยนะคะค่ะพุทธิพงศ์รับไปเลยนะคะอย่าลืมนะคะ inbox ไปที่ Facebook ของสำนักวิทยาบริการนะคะอ้าวแจกอีกชิ้น แจกอีกคำตอบหนึ่งนะคะคำตอบข้อที่ตัวที่สองแจกอีกแจกอีกนะคะแจกอีกมา อ้าวตื่นตื่นตื่นค่ะตื่นตื่นนะตื่นน้องคน ทีมงานของเราก็ตื่นมารอรับรางวัลอีกแล้วอ้าว คำตอบคำถามนี้ง่ายมากคำถามนี้ง่าย จริง อาจารย์ให้ไปง่ายๆสูตรฟังก์ชันเราเรียนเรื่อง Excel ไปแล้วเนาะนะคะจากอาจารย์สาวิตรีง่ายๆผลรวมนะคะของตัวเลขใน Excel เวลาเราใส่ ผลรวมเนี่ยเราจะใส่สูตรมันว่ายังไงสูตรขึ้นต้นนะคะ โอเคผลรวมนะคะผลรวมของตัวเลขอย่าเพิ่งนะผลรวมของฟังก์ชันนะคะตัวเลขใน
Sum
Excel เนี่ยเราจะสรุปผลรวมเนี่ยเราจะใช้มันว่าอย่างไรอ้าวถ้าใครพร้อมแล้วยกมือขึ้นเลยค่ะยกมือขึ้นเลย ปานิตาอีกแล้วดูทีมงานของเราแอบพูดเสียงดังไม่ได้ยินว่าทีมโอเคปานิตา ยกมืออีกแล้วปานิตาให้โอกาสอ้าวเอาเมาส์แวร์เล็ตไปเลยตอบว่าไงดีคะ
เท่ากับ sum ค่ะอาจารย์
เท่ากับ3ค่ะถูกต้องค่ะรับไปเลย inbox มาที่สำนักวิทยานะคะ Facebook นะโอเค เหลืออีกรางอีกเท่าไหร่นะอีกรางวัล นี่รางวัลนี้รางวัล ตัวนี้เลยนะคะคือหูฟังนั่นเองหูฟัง อยากได้คำถามง่ายๆไหมเอาไปง่ายๆเลยดีไหมคะ ไปง่ายๆเลยเนาะคำถามง่ายๆของอาจารย์นะคะคำถามง่ายๆเลยอยากแจกมากอยากแจกนะคะอ้าวคำถามของเรานะคะคำถามของเรามีอยู่ว่า นะคำถามของเรานะคะมีอยู่ว่า แหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัย แหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยเนี่ยที่เกี่ยวกับทักษะดิจิทัลเนี่ย เราเนี่ยจะไปค้นหาได้ที่ไหนบ้างอ่ะแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยนะใบให้ มันจะอยู่ที่แบบถ้าเราเข้าไปใบได้ไหมคะทีมงานใบได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เอาใบไม่ได้โอ้ตายแล้วใบไม่ได้แล้ว
ยกมือมาแล้วครับ แพลวดีแพลวดีมาแล้ว
ที่ อ้าวแพรวดีเอาแพรวดียกมือแล้วแพรวดีเอาตอบค่ะแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยนะคะ เกี่ยวกับทักษะดิจิทัล นะมีอะไรบ้างตอบอาจารย์ให้หน่อยค่ะแพรวดี
หอสมุดค่ะ
อะไรนะคะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะอะไรนะคะ
หอสมุดค่ะ
ห้องสมุดใช่ไหมคะ
หอสมุด
หอสมุด
ขอเป็นแบบ ในยุคดิจิทัล
ขอเป็นแบบยุคดิจิตอลอาทีมงานบอกโอ้โหเนี่ยขอเป็นยุคดิจิตอลค่ะ ขอเป็นยุคที่ห้องสมุดก็ไม่ผิดแต่ว่าขอเป็นแบบยุคดิจิตอลมีอะไรบ้าง
อาริยามาใหม่
<laughs> แบบขอเป็นแบบยุคดิจิตอลได้ไหมได้ ไหมเมื่อกี้ใครนะคะ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะคะ
อาริยาค่ะ
อาริยาเอาอาริยาอาริยาอาริยาเชิญเชิญเชิญค่ะเชิญ ขอเป็นแบบยุคดิจิตอล
อินเทอร์เน็ตค่ะ
อินเทอร์เน็ต ท่านอาจารย์ว่า
อินเทอร์เน็ตยัง
ท่านอาจารย์ว่ายังไงคะอินเทอร์เน็ต
ค่ะแหล่งเรียนรู้ที่เรากล่าวกันใน
กูเกิลแบบนี้ค่ะ
เว็บไซต์ที่เรามีให้ในหน้า เว็บไซต์ของ
อันนี้ใบให้ได้ไหมขอใบให้ได้ไหมคะ
โครงการ
ได้ใบได้ไหมนักศึกษาแบบว่าอินเทอร์เน็ตหอสมุดอย่างเงี้ยอาจารย์ใบให้ได้ไหมรางวัลใหญ่อันเนี้ย
หัวข้อสุดท้ายรสคิวก็ได้พูดไปอยู่นะคะ
เห็นไหมใช่ไหมอาจารย์พูดแสดงว่าหลับกันหรือเปล่า อาจารย์คิวพูดไปรสดรกฤษพูดไปแล้วนะแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยที่เกี่ยวกับทักษะดิจิทัลใบให้ มันจะอยู่ในหน้าอะไรสักอย่างหน้าที่เราเข้าไปสมัครอะไรของเราอ่ะ เอ๊ะใครจะตอบอาจารย์ได้เอ่ย อาริยาอะสุรเดชเหรออะสุรเดชอะสุรเดชค่ะ สุรเดชสุรเดชยกมือขึ้น สุรเดช ยกมือขึ้นแล้ว ตอบอะไรดีคะแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยของในด้านทักษะดิจิทัลแบบยุคดิจิทัล พลเมืองดิจิทัลของอย่างเราเนี่ย เราจะไปแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยได้ที่ไหน
ตามสื่ออบรมดิจิทัลครับ ของทั่วไปโดย